รถมือสอง JK สวัสดีค่ะ รถสวยเรียบๆแต่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ สามารถขับขี่วิ่งได้สบายทางใกล้ทางไกลไปได้ ฟังก์ชันน่าใช้นะคะ มีม่านหลังไฟฟ้าด้วยค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ Nissan teana นะคะ รถยนต์ปี 2010 สีสันรอบคันประมาณ 80% ค่ะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะคะ โดยรวมยังดูสวยยังดูดีค่ะ เครื่องดีความร้อนปกติไม่ไอไม่ดัน รถเปลี่ยนเครื่องมาแต่บล็อกเดิมและลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่มองหารถไปใช้งานค่ะ ส่วนภายในสวยเจ้าของเก่าดูแลกันอย่างดีเลยทีเดียว ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบอย่างสมบูรณ์แบบเต็มระบบ มีจอ Android มีกล้องถอยนะคะ มีม่านหลังไฟฟ้า มีกุญแจคีย์เรทค่ะ ราคา 119,000 บาท รถอยู่อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามและนัดดูรถตัวจริง ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป แนะนำให้นัดล่วงหน้านะคะ เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่าย สวัสดีค่ะ